ค่ะทุกคน
สามนาทีกูจะไปเดียว
ห้า มาไปนะห้าสี่สามสองคุณเจมส์ครับ
มันหอม
ครับ
เมื่อวานพี่แอนเขาบอกว่า
ตอนนี้ตำแหน่งมันเปลี่ยนค่ะ
เออตำแหน่งเปลี่ยนแล
ตำแหน่ง้ลูกรักคุณ
ว
ลูกรักตอนนี้เขาจะยกให้จะยกให้คุณธนภพแล้วค่ะ
แอนทองประสม เออ เราจะเสียเราจะเสียสมบัติบ้าน
แดงแล้วอย่าเพิ่งใส่เลย
คุณแอนทองประสมไปแล้ว ตำแหน่งลูกรักเนี่ย
ยังไง
ไม่นะ
เออ
จริงๆช่วงนี้ไม่ว่างด้วยเลยครับ
เอ
อ๋อ
อไม่มีเวลาเอาใจคุณแม่หรออะไรอย่างไง
เออ
ไม่มีเวลาเลยครับ
ไม่ได้ไปวิ่งด้วยกันเลยเหรอ
พี่แอนนี่ก็อายุเยอะแล้วขี้
เอ้า
ไว้
น้อยใจจริงเลย
อายุเยอะนะโดนแล้วนะโดนทุบแล้วนะ
ไอ้ โดนแล้วนะ
ขอโทษครับโทษ
โดนแล้วนะเบ
เออ
โทษครับโทษครับ
เป็นยังไงบ้างพี่แอนเขาบอกว่าต่อธนาตอนนี้ลูกรักโนหนึ่งแล้วเรา เสียใจขนาดไหน
ก็ <laughs> ไม่ไม่ก็ไม่
เออ
ไม่ได้เสียใจไม่ได้เสียใจครับ
เออ
เราจะพิชิตใจเขาอย่างไรให้กลับมาเหมือนเดิมให้เป็นคู่กันทั้งต่อทั้งเจมส์
ก็ นั่นน่ะสิครับ
เออ
เออ
เดี๋ยวผมต้องหาทางแล้วว่าผมจะทำยังไงได้
เออ หรือว่าเราพลาดตั้งแต่ญี่ปุ่นแล้วอะ
ก็เอ่อ น่าจะ
ที่ไปลากเขาเป็นกี่กิโลนะห้าสิบ
ไปไปไปลากกันมาสี่สิบโล
เออสี่สิบโล
จริงๆตกตกตกลงคือตกลงว่าจะเลิกคบกันตั้งแต่ตอนนั้นตอนตอนตอนวิ่งจบแล้วอะไรเงี้ย
เออ ก็คือก็ยังไม่ได้ไปง้อเขาเลย
<laughs> ยังยังไม่ได้ไม่งอ
เออ
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้คืองานเราหนักเหรอก็เลยไม่ได้เจอพี่แอนด้วย
ก็จริงๆช่วงช่วงนี้งานเยอะด้วยครับหมายถึงว่างานแบบงานใหม่ๆที่เข้ามาอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
เสียดาย
อืม
เสียดายตำแหน่งลูกรักไหมครับ
เสียดาย ผมผมต้องกลับไปคิดแล้วเนี่ย
เออ
นี่แค่คิดงานผมคิดไม่ทันผมต้องกลับไปคิดเรื่องนี้อีกเนี่ย
เออ
จะมีไปทรงไปแซวไปหยอดไหม
<laughs> เดี๋ยวต้องมีประโยชน์เดี๋ยวมีประโยชน์
เออกลัวพี่กลัวพี่แอนตีเหรอ
เออ
<laughs> ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เออ
ต้องกลับไปเอาคืนไหมคะเจมส์
เดี๋ยวผมต้องวางแผนก่อนในเรื่องนี้
เอ
เออ
เราต้องจริงจังกับเรื่องนี้ครับ
อ
ใช่
ต้อง
มีอะไร
วางแผนแล้วก็แบบจะทำยังไงเพื่อแบบว่าแบบว่าแบบว่าเราต้องกลับไปพิชิตใจพี่แอนให้ได้
โอ้โห
คิดว่าอะไรในตัวต่อถึงทำให้ขึ้นเป็นมาแทนตำแหน่งของเราได้ครับ
คือช่วงนี้เขาถ่ายละครด้วยกันอยู่ด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
คือหมายถึงว่าละครของพี่แอนอ่าหนึ่งในร้อยอะไรเงี้ยครับแล้ว
อืม
ผมว่าถ้าด้วยแบบหน้าตาความสามารถอะไรเงี้ยคือเขาก็น่าจะกินขาดไปแล้ว <laughs> คือผมต้องหาทางก่อนต้องหาทาง
เออแต่ช่วงเนี้ย หลายๆคนในช่องเขาก็แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับเราตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
ทยอยแล้ว
คือของผมอ่าต่อไปแล้วครับ
เออ
คือหมายหมายว่าหมายว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งต่อไปสักสักระยะหนึ่ง
เออ
ก็เลยยัง
หวั่นใจไหม
ก็เลยยังไม่ได้ ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้
อ่าอ่า
มากกว่าว่าแบบจะเป็นยังไง
อันนี้เจมส์เพิ่งตอบไปเมื่อปีที่แล้วเหรอครับ
จำไม่ได้ครับแต่ว่าน่าจะ
เออ
เทือกๆนั้นหรืออาจจะมากกว่านั้นจำจำไม่ได้
แต่ก็น่าจะเรียบร้อยกับทางช่องไปแล้ว
ใช่ใช่
เนาะ
ก็ยังอยู่อีกนานพอสมควร
ก็อยู่ก็อยู่ประมาณ
ตัวเราหวั่นใจไหมตอนที่แบบมันมีข่าวว่าเพื่อนๆทยอยกันแบบไปเป็นผันตัวไปเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ย
สละอะไรเงี้ยเออ
คือก็
มีอะไรมีใคร
คือคือเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเพื่อนที่สนิทกันเออหมายถึงว่าก็
มีใครบ้าง
ก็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 ได้มีโอกาสคุยกันก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าคือนอกนั้นก็ไม่ก็ไม่ได้ ก็ไม่ หมายถึงว่ายังไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องนั้นว่าเป็นไง
เออ แต่ตอนนี้เราก็ยังแบบ stable ก็คือกับที่นี่กับช่องสามก็ยังแบบ happy กันไปต่อด้วยกันได้
ใช่ครับ
เจแล้ว
แล้วงานแล้วงานก็มารอแล้วด้วย
ใช่ใช่ครับ
เออ
แล้วก่อนหน้านี้มีแบบก่อนหน้านี้มีคนเข้าใจผิดไหมแบบมาทาบทามไปอยู่ช่องนู้นช่องนี้เพราะหลายๆคนแบบ พอขึ้นชื่อว่าแบบไปที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาทาบทามล่วงหน้าไว้ก่อนอะไรเงี้ยตัวเจมส์โดนปะ
ของผมไม่มีเลยครับ
เออ
คือคือไม่ได้มีใครแบบติดต่อมาหรือไม่ได้มีอะไรเลย
อืม แต่ว่าแผนปีนี้ของเราก็ยังมีแบบงานก็ยังเต็มยังล้นอยู่เหมือนเดิม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ปะ
ในปีนี้ค่อนค่อนข้างแน่นนิดนึง
เออ
แต่ว่ายัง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 จ้างได้นะครับก็ไม่แน่นมาก
เออ
<laughs> ยังจ้างได้ยังจ้างได้
อ่า
เออเย้
โอเคจ้าเจมส์
โอเคครับ
ถ่ายรูป